รถดีราคาเด่นเน้นบริการ Line แอด แอทณัฎฐาออโต้
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอ้อยอีกแล้วค่ะ กับเต็นท์ณัฎฐาออโต้ค่ะ รถดีราคาเด่นเน้นบริการต้องณัฎฐาออโต้นะคะ วันนี้ค่ะอยู่กับ Mercedes-Benz ค่ะ อี สอง ห้า ศูนย์ AMG Package ค่ะ บอกเลยว่าได้มานะคะ เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลย รีบเอามารีวิวเพื่อนๆเลยค่ะ อันนี้คือสภาพที่ทางร้านยังไม่ได้เก็บรายละเอียดยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ เรามาดูกันเลยว่าสภาพที่ได้มาเนี่ยสวยขนาดไหนนะ น่าสนใจขนาดไหนใครที่อยากได้เบนซ์สองประตูราคามือสองตอนนี้บอกเลยว่าเจ้าตัว อี สอง ห้า ศูนย์ นี้เป็นราคาที่แข็งมากๆนะคะ คือมันเป็นรถที่หาค่อนข้างยากอะนะคะ ลูกค้าที่ได้ไปเนี่ยคุ้มค่ามากๆค่ะ โอเค ยังไงเดี๋ยวตามอ้อยมาดูรีวิวกันนะคะ มากันที่ด้านหน้ากันเลยนะคะ ไฟหน้านะเป็นโปรเจคเตอร์นะคะ สวยๆ ใสๆเลยค่ะเพื่อนๆ ไม่มีตำหนิเลยนะ นี่คือเอามือลูบเนี่ยยังไม่มีแม้กระทั่งรอยหินกระเทาะเลยนะคะ ทุกอย่างคือ clean มากๆนะ ถัดมาตัวกันชนนะคะ จะมีที่ล้างทำความสะอาดไฟหน้าค่ะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหน้านะคะ ทั้งหมด หก จุดเลยค่ะ ระบบความปลอดภัยด้านหน้าก็มีมาให้ด้วยนะ กระจังหน้าเป็นแบบโครเมียมสีบรอนซ์เงินนะคะ โลโก้เบนซ์ป้ายทะเบียนนะคะ คันนี้เดี๋ยวทางร้านดำเนินการย้ายเข้าเป็นป้ายกรุงเทพให้ลูกค้านะคะ สีด้านหน้านะคะ สีเต็มนะ ไม่เจอตำหนิสีนะคะ มีรอยหินกระเทาะนิดหน่อยตามการใช้งานตามอายุของรถตามการใช้งานทั่วไป ซึ่งถ้าถามส่วนตัวอ้อยว่ามันมองผ่านได้เลยนะ คันนี้นะคะล้อแม็กอัลลอยขอบ สิบเก้า นะคะ ซีรีส์ยางจะอยู่ที่ สอง เจ็ด ห้า สามศูนย์ แซด อาร์ หนึ่งเก้า นะคะ ตัวยางนะคะยังใหม่มากๆเลยค่ะ เพื่อนๆดอกยางนี่คือหนาเลยอ่ะ ลูกค้าใหม่ที่ได้ไปนะคะ ยังไม่ต้องเปลี่ยนหรอกไม่ต้องเปลี่ยนยางเลยค่ะ สภาพอยู่ในสภาพที่ใช้งานได้เลยนะคะ สีด้านข้างนะคะ ถ้าถามส่วนตัวสีเต็มนะคะ ไม่มีตำหนิสีไม่มีแผลสดนะคะ ฝาครอบกระจกค่ะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวแบบนี้เลยนะ คันนี้นะคะหลังคาแก้วนะ เป็นหลังคาสีดำนะคะ บอกเลยว่ามันเป็นรุ่นท็อปสุดนะคะ ก็คือตัว AMG หลังคาแก้วนะ เดี๋ยวเรามาดูภายในตัวรถกันนะคะ สวยงามมากๆเลยภายในนะคะ ประตูจะแอบกว้างนิดนึงเนาะเปิดได้กว้างแล้วก็เพราะว่าด้วยความที่แถวหลังอะค่ะจะต้องลงมาทางเดียวกันนะคะ ก็เลยทำให้ประตูเนี่ยขึ้นลงได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่แผงข้างค่ะ แผงข้างเป็นหนังสีแดงนะคะ ตัดกับโครเมียมสีเงินนะ สภาพหนังนะคะ สะอาดสะอาดเลยค่ะ ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขีดขูดนะคะ โครงสร้างนะคะเห็นอาร์คชัดๆค่ะ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีการทำสีกลบทับนะ การันตีโครงสร้างเดิมจากโรงงานนะคะ แผ่นเพจนะคะ ที่ระบุหมายเลขตัวถังรถยนต์ทุกอย่างอยู่ครบนะ เบนซ์ค่ะ เวลาขึ้นลงนะ สะดวกสบายมากๆนะคะ ก็แค่ จริงๆแล้วเนี่ยคือพับลงมานะคะ มันก็จะมีพื้นที่ที่ค่อนข้างกว้างเนาะแอบเห็นตำหนิสีนิดนึงนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวทางร้านเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือมันเกิดจากการใช้งานที่เปิดปิดนะคะ ก็จะมีถลอกบ้างทั่วไปเนาะ เดี๋ยวทางร้านเก็บรายละเอียดให้นะคะฝาถังน้ำมันนะคะ จะอยู่ฝั่งเดียวกับคนขับนะ รองรับเป็นน้ำมันเบนซินนะคะ คันนี้นะ มาดูกันที่ท้ายตัวรถกันเลยเออท้ายรถดูสวยมากๆ ไฟท้ายนะคะดีไซน์มาดูโฉบเฉี่ยวมากๆค่ะ ไม่มีรอยแตกเลยนะคะ ไม่มีแตกไม่มีบิ่นนะ ระบบความปลอดภัยด้านหลังนะคะ ก็จะได้มาทั้งเซ็นเซอร์แล้วก็กล้องนะคะ ด้านท้ายก็จะมี Kevlar มาด้วยนะคะ ปลายท่อคู่ไฟเบรกดวงที่ สาม ความพร้อมของรถนะคะ คันนี้ถือว่าพร้อมและ perfect มากๆ เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะว่าเป็นสภาพที่เราซื้อเข้ามาไม่ได้มีการเก็บรายละเอียดอะไรเลยนะ เจอตำหนิตรงไหนเดี๋ยวอ้อยจะแจ้งเพื่อนๆเลยนะคะสำหรับบางคนที่มาดูรถไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะได้ เห็นแล้วตัดสินใจได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ ท้ายรถนะคะ กว้างมาก ลึกมากคือสุดมือเอื้อมนี่เอื้อมไม่ถึงนะ คือเก็บของได้เยอะมากๆค่ะ คือจะมองว่ามันเป็นรถสองประตูโอ๊ยนะเราจะเก็บของได้เยอะไหมจะใช้งานจริงได้หรือเปล่าอ้อยมองว่าถ้าสำหรับบางคนที่ใช้งานคนเดียวสองคนสามคนเนี่ยปลอดคือได้เลยตอบโจทย์ได้เลยนะคะ เพราะว่าพื้นที่ด้านหลังก็ยังเหลือพื้นที่เก็บของเบาะด้านหลังก็ยังเหลือพื้นที่ให้นั่งสบายๆเลยค่ะ ด้านล่างนะคะ อุปกรณ์แม่แรงยางอะไหล่มีให้ครบเลยนะคะคันนี้เลยนะ สวยงามมากๆเลย ไม่เจอตำหนิสีท้ายก็ไม่มีตำหนินะคะ มาดูอีกฝั่งหนึ่งนะค่ะฝั่งนี้ก็สีเต็มเช่นกันนะคะ ไม่มีตำหนิสีค่ะ มาต่อกันเลยนะคะ ที่ประตูบานต่อไปนะคะแผงข้างค่ะสะอาดสะอาดเลยค่ะ ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขีดขูดนะคะ โครงสร้างนะคะ โครงสร้างเดิมจากโรงงานค่ะ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีการทำสีกลบทับนะ การันตีโครงสร้างเดิม body เดิมนะคะ ทุกอย่างคือเดิมหมดเลยนะคันนี้ การันตีเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูต่อกันที่ห้องเครื่องกันค่ะ เครื่องยนต์ของ Benz E-Coupe คันนี้นะคะ จะได้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซีเบนซินค่ะ ตัวห้องเครื่องนะคะ สะอาดสะอาดเลยค่ะ เพราะว่าอันเนี้ยก็มีแค่สปาเช็ดทำความสะอาดทั่วไปนะคะ ยังไม่ได้มีการบอกว่าสปาหนักสปาใหญ่ก็ให้ดูสภาพที่แบบว่าสวยงามมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆ โครงสร้างด้านหน้านะคะน็อตฝากระโปรงน็อตเดิมนะคะ ไม่มีไขนะคะ การันตีน็อตเดิมนะ ซุ้มล้อนะคะเดิมนะ ไฟหน้าไม่มีขยับนะคะ ทุกอย่างคือเดิมหมดเลยนะคะ ฝากระโปรงก็ฝาเดิมนะคะ สติกเกอร์บาร์โค้ดทุกอย่างอยู่ครบหมดเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูต่อภายในตัวรถกันค่ะ มาดูต่อภายในตัวรถของเจ้า E-Coupe คันนี้กันเลยนะคะ ภายในเป็นหนังสีแดงแบบว่าแดงดูดีมากๆ สวยงามมากๆนะคะเบาะคนขับเบาะคนนั่งนะคะ ปรับแบบไฟฟ้าสามารถ memory ได้ทั้งหมด สาม ตำแหน่งเลยค่ะ ก็จะมีสวิตช์อยู่ด้านข้างตรงนี้ค่ะ ทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งคนนั่งนะคะ มาดูกันต่อที่ตัวคอนโซลเลยนะคะ คอนโซลแห้งๆไม่มีเยิ้มนะคะ หน้าจอค่ะแสดงผลกล้องมองหลังวิทยุนะคะ ก็คือตามการใช้งานเลยนะ ถัดมาช่องแอร์นะคะ ไฟฉุกเฉิน ช่องใส่ซีดีวิทยุนะคะ สามารถกดปรับจากตรงนี้ได้เลย แล้วก็มีตัวปิดเปิดปิดเซ็นเซอร์หน้านะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะม่านบังแดดหลัง สวิตช์ตรงนี้นะคะก็คือจะเป็นตัวอุ่นเบาะเนาะสองฝั่งเลยซ้ายขวาค่ะ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้จะเป็นสวิตช์ควบคุมแอร์ทั้งหมดเลยนะคะ เกียร์ของเบนซ์คันนี้นะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะ ที่วางแก้วปุ่ม control นะคะ อยู่ตรงนี้เลยใช้งานง่ายสะดวกสบายมากเพียงแค่ใช้มือหมุนๆปรับๆนะคะ พวงมาลัยของเบนซ์คันนี้นะคะ จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงนะ แล้วก็บลูทูธเชื่อมต่อจากวิทยุได้เลยนะคะ ด้านหลังพวงมาลัยจะมีเกียร์ paddle shift ให้ด้วยนะคะ ด้านหลังพวงมาลัยนะคะ ด้านบนนี้เลยจะเป็นระบบ cruise control นะคะ ด้านล่างค่ะจะเป็นระบบปัดน้ำฝนค่ะ แล้วก็พวงมาลัยนะคะ ปรับแบบไฟฟ้านะ มากันที่ขวาสุดตรงนี้กันเลยนะคะ จะเป็นสวิตช์นะคะ ควบคุมไฟหน้านะคะ แล้วก็เบรกมือตรงพนักเท้าแขนตรงนี้นะคะ จะเป็นสวิตช์ควบคุมกระจกมองซ้ายมองขวานะคะ ฝั่งซ้ายฝั่งขวา แล้วก็เป็นออโต้ทั้งหมด สี่ บานเลยนะคะ การเวลาที่นั่งขึ้นมานั่งรู้สึกว่ามันนั่งสบายมากเลยนะ มันดูแบบว่ารถมันไม่ได้ดูแคบเลยอะคือตัว E อะมัน E สองห้าศูนย์เนี่ยมันจะดูกว้างมากๆนะคะ แล้วก็ตัวเบาะสภาพเบาะด้านหลังกันดีกว่าเนาะ สภาพเบาะด้านหลังก็คือใหม่มากค่ะ ถือว่าผ่านการใช้งานมาน้อยมากๆ เจ้าของเดิมคือดูแลมาดีมากๆเลยนะคะ แบ่งออกเป็น สอง ที่นั่งนะคะ แล้วก็มีที่วางแก้วให้ สองตำแหน่ง มีแอร์ด้านหลังให้ครบเลยนะ ด้านบนนะคะ มีหลังคาซันรูฟค่ะ สามารถเปิดปิดได้เลยขึ้นอยู่กับการใช้งานนะคะ ออปชันแน่นๆเต็มๆ ถ้าถามส่วนตัวอ้อยก็จะแค่ feel แบบประมาณว่า เอ้ย วันไหนฉันอยากรับลมหรืออากาศเย็นหรือนู่นนี่นั่นไปเที่ยวต่างจังหวัดอยากให้มีความแบบว่าเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยน feel ก็เปิดหลังคาได้เลยเนาะ เลขไมล์อยากรู้ไหมว่าเลขไมล์คันนี้อยู่ที่เท่าไหร่ มาดูเลขไมล์กันดีกว่า ระบบสตาร์ทนะคะ ยังเป็นระบบที่เสียบกุญแจและบิดสตาร์ทอยู่นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม กิโลเมตรเนาะ โดยรวมนะคะ สภาพภายในโดยรวมถือว่าผ่านนะคะ ถือว่าใหม่มากๆ ไม่มีเก็บรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมแล้วมีก็แค่มีถลอกนิดหน่อยนะคะ ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวทางร้านดำเนินการเก็บให้นะ โอเค เดี๋ยวเราเราไปสรุปราคากับโปรโมชั่นด้านล่างกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ดูอ้อยรีวิวกันแบบรอบๆคันแล้วนะ เดี๋ยวอ้อยย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้อ้อยอยู่กับเจ้า Mercedes-Benz E สองห้าศูนย์ AMG Package นะคะ ปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ ราคาค่ะ วันนี้เปิดขายเพื่อนๆเพียงแค่ หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ก็เป็นเจ้าของรถ Mercedes-Benz คันนี้ได้แล้วนะคะ โปรโมชั่นดีๆค่ะ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ หนึ่ง ปีแรกค่ะ หรือดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดเจ็ดเก้า ตลอดอายุสัญญานะคะ หรือค่ะอยากขับก่อนผ่อนทีหลังค่ะ ขับฟรีไปเลยค่ะ เก้าสิบ วันค่ะสำหรับบางคนค่ะที่อยากผ่อนสบายๆนะคะ สามารถผ่อนได้ยาวนานสูงสุดกันที่ แปดสิบสี่ เดือนเลยค่ะ ดูแล้วนะคะ อยากได้รถแล้วสามารถโทรหาอ้อยได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์หกสอง ค่ะ ห้าหกสี่ หกสี่ห้าห้า นะคะ หรือว่าจะเป็นช่องทางการติดต่อช่องทางอื่นก็ได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Line แอดค่ะ แอด ณัฎฐาออโต้ค่ะ ช่องทางทางแฟนเพจ Facebook YouTube ได้หมดเลยนะคะ เรามีเจ้าหน้าที่บริการให้ลูกค้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันเลยค่ะ ยังไงนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดค่ะ สามารถซื้อรถกับเราได้เช่นกันนะคะ ดูรีวิวรอบๆคันแล้วนะคะ อ้อยรีวิวให้แบบละเอียดละเอียดเลยนะ สามารถตัดสินใจซื้อได้เลย ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนในประเทศไทยนะคะ วันนี้ค่ะต้องขอตัวไปก่อนนะคะ แล้วพบกับอ้อยใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ฟอร์ชัวร์ ดอท คอม.